งานล้างแอร์ห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะถอดชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับ ถอดพัดลมกรงกระรอกนะครับ เป็นการล้างในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ลงน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดนะครับ ฆ่าเชื้อราแบคทีเรียฆ่าเชื้อโควิดนะครับ อันนี้จะเป็นการถอดชิ้นส่วนนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ผู้ช่วยนัดก็กำลังเช็ดอะไหล่อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นงานล้างถอดชิ้นส่วนในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นงานล้างลงน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดฆ่าเชื้อราแบคทีเรียเชื้อโควิด นะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นนะครับ เป็นงานคอนโดนะครับ พื้นที่ก็จะแคบนิดนึงครับ